ข่าวการ์ดไม่รายวันนะครับผมภายในวันที่ 26 เดือน 11 2567 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในตัวของเนื้อหาภายในไลฟ์นะครับผมซึ่งเดี๋ยวขอหยิบเนื้อข่าวแรกมาก่อนเลยแล้วกันนะครับข่าวแรกนะครับผมจะเป็นในตัวของ Pop Up Store ของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ของครบรอบ10 ปี Vanguard ภาค G นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้น insert ภาพให้ตามนี้ครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข่าวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในตัวของเนื้อเรื่องของน้องเกรดหนึ่งคนนี้นะครับผมจากสีเหลืองที่ทิ้งตัวเองเปิด7หา3นั่นแหละครับน้องคนนี้เลยแล้วก็นะครับผมเนื่องจากจริงๆข่าวมีแค่นี้แหละมันไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกและอีกอย่างก็อยากเน้นสปอยซะส่วนใหญ่วันนี้ก็เอาช่วงเช้าก่อนช่วงเช้านะครับผมเริ่มของเมื่อวานก่อนนะครับผมก็คือภายในตัวของวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับผมการช่วงเช้าจะเป็นในตัวของสีเทานะครับใบแรกนะครับผมเมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง rear guard ถ้าถูก retire โดยอีกฝ่ายนะครับ soul blast 1จั่ว1ครับผม
อืม
เหมือนทุกใบเหี้ย
เหมือนทุกใบ
มันก็แล้วมันก็ต้องไปเหมือนทุกใบ ใบต่อไปนะครับผมเป็นเกรด2นะครับ skill นะครับผม auto rear guard turn ละครั้งเมื่อ unit นี้ทำการโจมตีและถูก boost ด้วยนะครับถ้ามี rear guard ถูกล็อกอยู่ล็อกนะที่นี้ไม่ได้หมายถึงมีแค่บอร์ดเรานะบอร์ดอีกฝ่ายก็นับด้วยหรือมี order set อยู่ Energy Blast 3ใน turn นั้น unit แถวหน้าทุกใบจะบวก 5,000
แหมเหมือนเทคยากอะ
ใบต่อไปนะครับผมจะเป็นในตัวของ Order นะครับผมเกรด2นะครับเป็น Order Set skill นะครับผมตรง Order Zone Active นะครับ Energy Blast 2 rest การ์ดนี้นะครับผมเปิด top 3ใบเลือกการ์ดที่มีเกรดไม่เกิน Vanguard 1ใบแต่ต้องแสดงก่อนนะครับและถ้าแสดงจะมีดังต่อไปนี้อย่างแรกเลยถ้าเป็น unit card ให้ call ลงช่อง rear guard แต่ถ้าเป็น Order Card นำขึ้นมือที่เหลือนำสับเข้ากองนะครับผม แล้วก็ถ้ามีการแสดงจากเอฟเฟกต์นี้นะครับนำการ์ดนี้เข้า soul
อืมเก่งมองว่าเก่ง
ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของช่วงเช้าภายในวันนี้นะครับเช้าภายในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นในตัวของสีเหลืองทั้ง3ใบใบแรกก่อนใบแรกนะครับเมื่อลง rear guard จากมือถ้า vanguard เรามี glitter อยู่เปิด top 5หยิบ glitter card 1ใบขึ้นมือจากนั้นที่เหลือกลับเข้ากองและสับถ้าแสดงเอามาเข้า soul ไม่เหมือนทุกใบอะแล้วก็ใบต่อไปนะครับผมจะเป็นในตัวของเกรด2 skill นะครับผม rear guard แถวหลังเมื่อเริ่มต้นในตัวของ Battle Phase soul blast 1นะครับผมใน turn นั้น unit กลางเกรด3ขึ้นไปทุกใบบวก 5,000
แหมไม่รู้เลยว่าเล่นกับอะไร
ก็ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยใบสุดท้ายของเช้าภายในวันนี้นะครับผมจะเป็นในตัวของซับ
อืม
Undercover นะครับ auto เมื่อจบการต่อสู้ที่หนีโจมตีและถูก boost นะครับถ้า vanguard เราเป็น Undercover เกรด3หรือสูงกว่านำ unit นี้และ unit ที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับผมทุกใบวิ่งเข้า soul จั่วหนึ่งแล้วก็ใน turn นี้ถ้ายังไม่มีการหงาย dam อยู่ Energy จะ Energy Blast 3นะครับหงาย dam 1
อืม ก็ของซับที่ดี
หงาย dam ได้ดีแล้ว
หงายแดมหนึ่งหงายแดมได้ก็เหมือนของแดฟูดอร์
ก็หงาย dam ได้
ก็เทคหงายแดมได้มาหงายแดมกินคอร์สหนักนี่นี่แต่เราจะเล่นท่าพระเจ้ากันป่ะพี่เล่นท่าพระเจ้าโดนทิ้งลุกหนึ่งลุกออฟฟิเดียสออฟฟิเดียสตีไดเช็คทิ้งแล้วก็เล่นอีท่าไหนไม่รู้บูททิ้งบูททิ้ง
ครับอาจารย์
ลุกออฟฟิเดียส ออฟฟิเดียสตีประมาณสี่รอบ
มึงจะทำงั้นเหรอ
ไม่รู้เคยเห็นคลิปคนทำอยู่
โอ้ยเหี้ย
แต่ท่าเล่นโคตรยากเลย
มึงก็อย่าดันทุลังอย่าดันทุลังทำดิวะ
ก็มังกรเอฟเอ้ยไอ้มังกรไอ้ชุดไหนนะ festival อะ
อ่า
รีมูฟเอาไอ้นั่นขึ้นมืออันนั้นลุก แล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งเอาออฟฟิเดียตีเอาอีกข้างหนึ่งตี skill นกทองทิ้งไอ้นั่น แล้วก็ skill ไอ้นั่นโดนทิ้งลุกออฟฟิเดีย skill มังกรที่อยู่ในหลุมเอาไอ้นั่นขึ้นมือ เล่นอีกรอบหนึ่งเล่นไปเรื่อยๆวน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 
ผมคิด อ่ะโอเคช่วงเช้าก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไปมึงเอาเลยเฮียในไลฟ์กูยกให้มึงเลย
มา การ์ดใบแรกครับก็มังกรฟ้าเกรด2เทคบอกว่าเมื่อลงสนามถ้า van มีคำว่า Mark อยู่ในชื่อการ์ดเป็นเกรด3สูงกว่า soul blast 1แล้วก็ตัวเองจะบวก5,000แล้วก็ถ้า cost ที่ soul blast เป็นค่า cost ของการ์ดใบนี้เป็น Mark of Hildagoom จะยิงคู่แข่ง1ตัวครับ ก็ดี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 เอามาเล่นกับพระเอกบล็อกนี้เอ้ยพระเอกไลน์นี้
เฮียกูข้ามเลยสัตว์
ใบถัดไปครับเกรด1 text auto เมื่อลง rear guard นอกเหนือจาก battle phase ครับถ้า van ของเราเป็นแกนิว่าหรือกิโฟกิล่าในชื่อการ์ดเกรด3หรือสูงกว่า soul blast 1เปิดการ์ด7ใบบนสุดเลือกสกาเลตอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แป๊บนึงนะ
สกาเลตเฟมสกาเลตเฟมสกาเลตเฟม
สกาเลตเฟมเลือกสกาเลตเฟม1ใบหรือมาร์คออฟฮิดากุม1ใบเอาใบนั้นขึ้นมือครับ แล้วก็เลือก rear guard ของแข่ง1ใบยิงทิ้งด้วยครับ เก่ง
เก่งแล้ววะ
มากเก่งเชี่ย
คำถามแรกมึงชมมันเยอะอะแต่มันมีที่เยอะเหรอวะ
ไม่รู้ก็อาจจะจัดใหม่ใบถัดไปครับของซับกิโฟกิล่าแล้วก็ตัวของแดงมาร์ค text auto ครับเมื่อลง rear guard จี้ blast 3หามาร์คออฟฮิลดากุมจาก deck 1ใบขึ้นมือครับแล้วก็สับกอง text act ครับ rear guard counter blast 1 bind ตัวเองเอา marker พฤกษา1ใบแปะช่องที่ไม่มี marker พฤกษาอยู่แล้วก็เปิด7เอามาร์คออฟฮิลดากุม1ใบขึ้นมือครับแต่ถ้าใน bind zone ไม่มีตัวเองอยู่ จะดู deck แทน7ใบครับคิดว่า
ไปเหี้ยไปสุดท้ายสัตว์
ใบสุดท้ายครับแกนิว่ามาร์ค text con การ์ดใบนี้ไม่สามารถ ride ทับการ์ดใบอื่นได้นอกจากแกนิว่าเกรด3ในชื่อการ์ดเท่านั้นแล้วก็ text auto ครับ vanguard เมื่อเห็น rear guard คู่แข่งโดน retire จะเอาหลุม1ใบของเราครับไปบายคอมด้วยครับเหมือนเทคที่แล้ว แล้วก็ text con ครับ vanguard ใน turn ของเราแถวหน้าของเราจะบวก power 2,000 ตามจำนวนใบคว่ำทุกๆ1ใบครับก็คือลักไก่บายหงายไม่ได้ก็เหมือนเทคเก่าๆนั่นแหละครับแต่คิดจะไปบวกอย่างอื่นแทน
ตาราง ตารางแรกกันแหละอีสัตว์สามเทคที่มึงสองเทคที่มึงพูดมามึงเอาประเด็นเลยได้ไหมไอ้เหี้ยกูรอฟังประเด็นอยู่ไหนไอ้เหี้ย
โอเค text act ครับ vanguard once per turn เลือกการ์ดที่ชื่อแกนิว่าที่ชื่อต่างกับตัวเองครับ1ใบจากมือหรือ drop หรือโซ รีมูฟการ์ดนั้นออกครับ แล้วก็ได้ text act ของการ์ดใบที่รีมูฟไปครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่า cost ของ text act นั้นและตัวเองจะบวก1 cri ด้วยครับ text act ถัดไปครับ text act vanguard once per turn soul blast 1เลือกยิง rear guard คู่แข่ง1ใบครับถ้ายิงไม่ได้จะได้จั่วแทนครับ
เก่งสัตว์
เก่งมากเก่งมากๆ
เนี่ย กดร่างแรกก่อนนะไอ้เปิดห้าแม่งอะไรยิงตามเกตที่เปิดเจออะ
แล้วก็ยิง soul blast แล้วก็ยิงพวกที่มันเหลือๆอยู่
แม่ก็กดร่างแรกก่อนใช่ปะแล้วแปลงร่างเป็นมาร์กอะแล้วก็ไอ้เหี้ยนี่ต่อกดเทคร่างแรกอีกรอบหนึ่งอะ
กด2 blast โอ้โห
เอ้ยมันไม่ได้จ่ายบาสนี่อันนี้มันถือว่าเป็นการทิ้งมันจ่ายคอร์สฟรีไอ้เหี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่ต้องจ่าย
เออไอ้เหี้ย
คอร์สฟรีลืม
แม่งไอ้สัตว์ยิงทีบอดเหี้ยนไอ้เหี้ย
กดสองทีบอร์ดไม่เกลี้ยงให้มันรู้ไป
อะไรนะถ้
ก่อนหน้านี้เพิ่งได้การ์ดที่แบบเป็นทุกเกตมาด้วยโอ้โห
ามันยิงหนึ่งมันได้จั่วใช่ปะ
ถ้ายิงหนึ่งใบต่ำกว่าจะได้จั่วครับ
นี่ไงสัตว์มึงเตรียมเห็นเลยเหี้ย
ยิงหนึ่งใบหรือต่ำกว่าได้จั่วได้ใบ
มึงเตรียมเลยเหี้ยอะไรนะเทคมันเคาน์เตอร์บาร์หรือ
จั่วใบจั่วใบ
บาร์นะหรือสบาร์นะ
คัตเตอร์บาร์คัตเตอร์บาร์
ไอ้เหี้ยมึงเห็นเลยเขาบาร์เดียวเหี้ยได้จั่วสองไงสัตว์ตอนบอร์ดโล่งๆ
คัตเตอร์บาร์ คัตเตอร์บาร์หนึ่งยิงห้าหกใบอย่างเงี้ยโห
ไม่ถึงห้าเลยเหี้ยกูว่ามันต่ำก็สองอะสองสามนี่แหละ
มันจะมีเกรดสามตัวหนึ่งของอาพี่ออกบล็อก11มั้งที่มันบอกว่าตัวเองใน deck อะนับเป็นทุกใบทุกเกรดเลย
พ่อมึงเถอะ
ตอนนั้นโอ้โหมาแทนไอ้นั่นมั้งมาแทนไอ้ตัวที่โดนแบนไปอะ
พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยเกลียดเลยเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดเทคล่างมันบอกว่าตีไปบายมือตัวเองหนึ่งแล้วก็บวก2,000มั้งบวก5,000จำไม่ได้แล้วทำอะไรได้ยิงหนึ่งตัวมั้ง
ไอ้ ไอ้เทคหน้ากูไม่ชอบหรอก กูชอบแค่เทคเดียวมึงเป็นลูกเกดเลยเหรอ บายว่ะ
ใช่ทุกเกรดเลย
ไอ้เหี้ยเกินไปว่ะ
ตัวมันเองนับเป็นทุกเกรดยิงแม่งทั้งสนามเลย
ต่อไปครับผมจะเป็นในตัวของแวนการ์ดนะครับช่วยเหี้ย
เออ
ถูกแล้วแวนการ์ด10 ปีของภาคจีนะครับก็จะเป็นในตัวของเลทพิเศษ ใส่ไข่ นั่นก็คือ Super Energy Rare หรือ SER นั่นเองครับก็ ใน rate นี้นะครับก็จะมีทั้ง6คนที่เราคิดถึงนะฮะ
คิดถึงมากเลยครับอยากได้โทโคฮาครับ
ต่อไป
โอเค
rate ที่โคตรพ่อโคตรแม่เลยยิ่งกว่า rare เมื่อกี้ก็คือ Super Energy Rare Plus
นี่ก็คือ
ก็
PNG โคโน่กับอิบุกิ
ตามนั้นนะครับเป็น
ที่คนออกไปเป็นสลีป
ก็ไอที่เราเห็นนะก็คือเป็นคนของที่วาดอันมังงะนะฮะเป็นลายเส้นมังงะเลยโดยตรงแล้วก็ จะเป็นลายเซ็นด้วย
สวยนะไม่แย่ไม่แย่เลย
จำไม่ผิดรู้10ใบในโลกวะ ที่จำไม่ผิด
ก็น่าจะใช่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 10ใบในโลก
ต่อไป ก็จะเป็นในตัวของสปอยในอาทิตย์ถัดไปนะครับผมภายในตัวของวันอังคารที่3นะครับก็จะเป็นคนสุดท้ายของบล็อกนี้แล้ว เมสไซอาและเลียของเขา
นั่นก็คือ บลัฟมังปะไม่ใช่กับบานาดลูกเตะกับบานาด
ฟิตเตอร์แบทเทิลเลอร์พี่จำชื่อได้แค่นี้ บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกเตะกับบานาด จำชื่อผิด
ไอเลดี้ไปไอเชี่ยลืมอะไรเป็น
เดนนี่เบเทเล่บอกแล้วน้ำถ่วง
เลดี้แบทเทิล เออใช่ใช่ใช่เลดี้แบทเทิลเลอร์ ลืม
เอ้ยดาบเขามาเปล่า
ด่าไม่มาไอ้เหี้ย
ดาบไม่มาเหรอสามอาครบยังแต่สามอาเหลือสองตัวปะ
โอ้ยเหี้ย 3R ของทางสีอะไรสีเทา
ใช่ไหมสามอาเหลือสองตัว
สีเทาใช่ปะ
ถ้าสามอาเหลือสองตัวฮะ
สีเทาสีเทาเหรอ
ใช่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 
ใช่ใช่เหลือสองเหลือสองเหลือเมไซ
โอ้เหลือสองตัว อ่า
ก็ล็อกแล้วอ่ะ
ตัวหนึ่งเกรดสี่อีกตัวหนึ่งไอ้ดาบแน่เลย
มันโดนล็อกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่ Lady Battler บ่อน้ำน้ำถ่วงก็ได้พี่
กูว่าใช่วะ
อาจจะเป็นไอ้ดาบก็ได้
ก็เหมือนอะไรวะ
คนนี้ไปเป็นเกรด2R แทน
ก็เหมือนไอ้ตัวเรียของโคโน่อะ
ฮะ ไอ้นั่น 2R พี่
สองเหรอ
2
แป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ถ้างั้นครบแล้ว3R ครบเอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะกูนั่งไล่ก่อนสมองกูกำลังจะพัง เข้ามันออกอะไรบ้างนะ
สีเทาออกแค่ Dimension ตัวเดียวเลย
กูว่าแม่ง กูกลัวอย่างเดียวเว้ยไปออกพีกอะไรสักอย่างเว้ยกูกลัวไม่ใช่ของซับในไฟอ่ะ
เทโอสเบเกอร์ดากอนแม่ง
ออกมากูด่าพ่อ
ผมก็ด่า
ถามว่าด่าพ่อเราขายเด็กที่ปัจจุบันแล้วไปเล่นมันไหม
ไม่
กูทำนะ
ไม่เอาเลิกเล่น
ถ้ามึงสปอยเคออสมากูเล่นมึงนะ
เลิกเล่นไม่เล่นด้วย
ใช่ ใช่พอถ้าเป็นเคออสมาคนน่าจะเลิกเล่นเยอะเหมือนกัน ต่อไปก็ไม่เหลืออะไรดีกว่า
หมดแล้ว
หมดแล้วในตัวของไลฟ์วันนี้ก็หมดไปเป็นเท่านี้ครับผมก็
นี่
คลิปสั้นๆที่พวกกูอัดกันยาวอีกแล้ว ก็ถือว่าสำหรับคนที่มาดูท้ายคลิปก็ขอบพระคุณนะครับผมที่รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ขอบคุณในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีคนคอมเมนต์กันนะครับผมก็ขอบพระคุณจริงๆนะที่อย่างน้อยให้เรารู้ว่าช่องเรานั้นไปทิศทางยังไงต่อหรือ ทุกคนชอบคลิปเราในแบบไหนกันหรือมีการระบายการ์ดเช่นเฮียคัดลาด เป็นตัวอย่าง
คอมเมนต์ทางเดียวกันเป็นเอกฉันท์มากไอ้เหี้ยดาบ
ก็อยากจะบอกคลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่อยากจะบอกแล้วกันว่าทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยครับผมทั้งแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเองหรือยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถแสดงได้เลยครับก็พวกผมนั่งอ่านกันอยู่แล้วฮะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วติชมได้ไม่ว่ากันขอแค่อย่าด่ากันก็พอคือถ้าเปิดมาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่เอานะฮะไม่เอาขออนุญาตไม่ให้นะฮะถ้าด่ายังมีเหตุผลอันนี้เรารับฟังแต่ถ้าอยู่มาเปิดแบบนี้ไม่เอานะฮะ
อืม
ก็หรืออยากจะระบายการ์ดหนังหมาไปไหนที่คุณรู้สึกว่าในไลฟ์ในวันนั้นหรือช่วงเช้าวันนั้นมันเหี้ยเกินไปก็ระบายได้ครับเป็นอีเหี้ยคัดลาดนะครับ
ไอ้เหี้ยดาบ
ไอ้ด่าพี่อะนะ ก็ระบายได้ครับเต็มที่ถือว่าช่องผมเป็นช่องที่คุณสามารถระบายด่าการ์ดได้เต็มแม็กเลยฮะ
เต็มที่
โอเคก็ขอบพระคุณจริงๆนะที่รับชมกัน ก็ต้องขอบคุณคนดูจริงๆนะที่เขาคอมเมนต์ด่าการ์ดไอ้เหี้ยคัดลาดอ่ะกูมีความสุขมากเลยการได้นั่งอ่านคนด่าคัดลาด
ทุกคนคอมเมนต์ไปทางเดียวกัน
ใช่ ซึ่งดีใจนะเอาตรงพวกเราดีใจนะเห็นคนด่าคัดลาดอ่ะไม่ได้ดีใจที่ว่าคนเขาตั้งใจมาด่าคัดลาดดีใจที่ว่าทุกคนคอมเมนต์แล้วเห็นมีความคิดเห็นไปทางเดียวกันนะโอเคก็ไม่อะไรมากแล้วกันนะฮะไปเจอกันอีกทีคือในตัวของวันพฤหัสภายในวันที่28นี้นะครับผม
อืม
ก็โอเคไว้เจอกันนะครับแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อให้ หลายคนหรือคนที่ท่านอยากจะแชร์คลิปนี้ให้เขาเห็นนะครับก็ ให้เขามาดูได้นะฮะโอเคก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วพวกผมเองก็ถ่ายกันดึกด้วยต้องไปพักผ่อนอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ก็เจอกันครับ
อ่า โอ
มึงรู้ แต่มึงรู้ว่าเห็นภาพนั้นอะ มันตะหงิดตะหงิดใจกูอย่างหนึ่ง
อ่า นั่นคือภาพที่ปล่อยมาถ้าจะไม่ผิดของสมาชิกของช่องปะ
มันไอ้นี่ไงมันจะเป็นควรเนาะ
ภาพรายเดือนอ่ะ
เออใช่เอ๊ะหรือของแวน
ภาพรายเดือนของไอ้เนี่ย
ไอ้นี่ที่เป็นที่ชอบเอาไปโผล่ใน Vanguard Zero อ่ะเป็นเกมการ์ดเกมตายอ่ะ
ใช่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 
เออไอ้นี่กูลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะทำไมมันแปลกๆทำไมมีโครโน มีคนเล่นชิลนุยมีคนเล่นลูอาร์
ไม่ใช่พี่ ไออีหัวขาวนั่นอิบุกิพี่
อิมกี้เหรอ
อิบุกิอิบุกิ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่งยังเหมือนไอ้สภาพนั้นอ่ะ เดี๋ยวถูกแล้วคนเล่นนุยไอ้เหี้ยคนละคน
อิบุกิพี่อิจิโคจิ
เหรอวะ
ไม่ใช่คาซุมิไม่ใช่คาซุมิ
เหี้ย กูโดนต้ม กูโดนอิบุกิต้มไปสัตว์
ถ้าไอ้นั่นมันจะเป็นผมขาวตาเหลือง
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น เหี้ยเลย ชิบหายเหี้ยพลังผมขาวบังตากูไอ้สัตว์ แต่ก็เข้า
ผมขาว
นี่แต่ก็เข้าแก๊ปที่กูมีพลังสังหรณ์แปลกๆภาพนี้อยู่ดี ก็ในภาพเนี้ย
ตอนนี้
คนเล่นจีคนเล่นปะก็ภาคจีมันเข้าดีมันมาแล้วสามคนอ่ะก็ตรงตามที่มันจิ้มจิ้มมาเลย
ใช่ เนี่ยก็นั่นน่ะสีเหลืองไทโยชิองโทโกฮะอะไรใบหรือเปล่าไม่รู้
คือกูว่าทากวาฮาสิทธิ์มาน้อยไออาชาน้อย
อืม
แต่ไอสองอันนั้นไอสองอันนั้นอ่ะก็กูว่ามีสิทธิ์ว่ะ
ผมว่าถ้าไอตอนเนี้ยสไตล์มันจะชอบออกมาเป็นคู่อ่ะ ผมว่าถ้าชิอองจะออกชิอองจะออกคู่กับโทโกฮะเป็นอันไมกับอาชาออกพร้อมกันแล้วไอ้สาม starter มันจะครบเลย ส่วนไอ้ของไทโยผมว่าแม่งออกพร้อมกับแกนลอบ
แต่ กูว่ามาฉีกเว้ย
อ่า
ทุกว่าห้าออกคู่กับพี่ชายเบสมาร์ท
โอ้เป็นไปได้เป็นไปได้
เออส่วนไอ ชิออนก็จะไปออกคู่กับโก
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่ไม่ได้อีกเฮียเพราะมันซ้ำเนชั่น
จะเอามาทีสองทีแล้วก็โอ้โห
ถ้างั้นแปลว่า
มูล
มันจะมีอีกทางฉีกหนึ่งซึ่งทุกคนน่าจะลืมแต่กูไม่มีทางลืมมัน
อ่า กับเฟนริว
เอาไม่ใช่เอาไม กับ
อันไมกับ
โนวาแกปเปอร์วิกเตอร์ของเรา
เฮ้ยวิกเตอร์งั้นหรือ
มึงบอกเลยนะเฟนริวใช่ป่ะเฟนริวสีอะไรสัตว์
อ่าเป็นเหลือสีเหลือง
เออเฮียมาให้มึงไหมล่ะ
<laughs> ลืม
แม่งไอ้เฮีย กูยังมโนกันเลยอ่ะไม่จะกูคงไม่ได้ออกสีเดียวกันหรอกไอ้สัตว์ไม่ออกเยอะไปดังนั้นอ่ะ มันน่าจะหลบๆแหละถ้าจะออกไปจริงอ่ะก็ถ้ามโนนะถ้าเรามโนกันแบบกาวๆนะนี่คือแบบตาวกระป๋องแบบสูดเลยอะ
แต่ผมว่ายังไงถ้าชิอองจะมาก็คงมาพร้อมกับโทโกฮะแหละให้ starter มันครบ3คน
ไม่ไงแต่ปีหน้ามันต้องไอ้นี่ปะ
อืมตอนปีหน้ามันน่าจะมาใหม่
ปีหน้าไอ้เขียว ไม่แต่เขียวมันเพิ่งมาไงเขียวมันมาแล้วหนึ่ง มันเพิ่งออกไปเว้ย
เขียวอะไรอะพี่อ๋อเขียวไนท์โรสใช่ใช่ใช่
เขียว เออใช่เขียวเพิ่งออกไง มันจะออกเลยเหรอน่าเกินไปปะ
ก็คงจะต้องไปบนเป็น
มันต้องขั้นก่อนอะ
เหลือง ไม่เหลืองก็เทา น่าจะเป็นเหลืองเทา
กูตา เทาต้องมาแล้วโอ้เทาเงียบอยู่
เทาต้องมาเทาต้องมา
มีสีไหนยังไม่มีอะ
ชมพู
ตัดชมพูตัดชมพูก่อน
ไม่เหลือแล้วทุกสีมีละชมพูมีแค่สีเดียวที่ไม่มี
ไม่ชมถ้านั่งกันมันต้องมาเป็นคู่ใช่ไหมล่ะแล้วชมพูจะมาคู่ใครอะ
อ่า ไอ้นี่ไง
คิดไม่ออกอะ
มาคู่แบทฟิต
เก็บไว้ตรงนั้นไอ้สัตว์เก็บไว้ตรงนั้นไอ้เหี้ยไม่ต้องโผล่ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนั้นไปมึงโผล่ไปได้ปกติพอเหี้ยไม่ต้องโผล่จะเล่นพวกมันจีไม่เอา
ก็ถ้าผมส้มผมจำชื่อไม่ได้แล้วฐานสไตล์แรกของ ชมพูอ่ะไอ้ฐานสไตล์แรกของเบอร์มิด้า
กูก็ลืมเหมือนกัน
ถ้ามันมาก็ อยู่คู่กับลูน่ากับอามูได้
ก็ถ้ามาก็ใช่แต่มันต้องมาเป็นคู่ไง
ก็ถ้ามาเป็นคู่ก็อีกสักคนหนึ่งก็โทโคฮะ
เออ
สีเขียวป่ะ
ก็ไม่ได้ดิเพราะว่ามันต้องมาทางแบบ มันครบรอบ10 ปีภาคจีใช่ป่ะ กูว่านะ
ครบรอบ 10 ปีภาคจี
ก็เป็นคู่เมากาวที่เรามโนที่พี่มโนไว้ทกฮะกับพี่ชายเป็นเบสมาร์ท ถ้ามันจะมาจริงอะ
เป็นไปได้
หรือไม่ก็แดงมันไม่ออกใช่ปะเดี๋ยวออกสบายที่กูนั่งสบายไป
แดงออกชิโนนุยไงพี่
แดงหน่อยใช่ป่ะก็ปีหน้า
แดงเป็นนุย
ปีหน้ามีสิทธิ์ออกแดงเว้ยต้องไม่ใช่ม่วงกับต้องไม่ใช่ม่วงกับเขียวที่เรามโนอะ
ต้องไม่ใช่ม่วงกับเขียว
ใช่เพราะ เท่ากับว่ามันจะมีสิทธิ์เป็นเบสมาร์ทส่วนสีเทามีสิทธิ์เป็นวิกเตอร์
เออไอ้คู่นั้นได้คู่นั้นได้ด้วย
แล้วเหลืองก็จะมีสิทธิ์เป็นทั้งเอาไมล์และโกซึ่งกูว่ามีสิทธิ์เป็นเอาไมล์
ใช้คำว่าไงดีอะ ไอ โกอะผมมองว่าออกคู่กับกันหลอบ
เฮ้ยแต่โกอะพี่ว่ายังไม่มาเว้ยเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะ
โอ้ยโกงเลยอะถ้ามา
ไม่ใช่โกงเว้ยมันยังมีเอเซลที่มันต้องอัพของก่อน
อ่า
ซึ่งแทงไว้ว่าเอเซลน่าจะมาปีหน้า
วันเดอร์เอเซล
ซึ่งยังไงถ้าเอเซลมาปีหน้าใช่ป่ะมันก็เท่ากับว่าเอเซลมันจะต้องได้ร่างใหม่ซึ่งถือว่าปีนั้นโกได้ของไปแล้วไงมันก็น่าจะยังไม่ออกสไตล์โกไง ก็น่าจะออกเป็นของรอยอนก่อนก็อย่างเอาใหม่
พี่จำไอ้ดาบ ครั้งที่แล้วไม่ได้อะพี่ไอ้ดาบที่เราทำคลิปไปอะ
แต่คันลาดอะนะ
ใช่คัดลาดอะ
ไอ้ซันเตนั้นมึงอย่าไปพูดถึงมันไอ้เหี้ย จบจบกับมันไป
พี่จำไม่ได้จริงๆอะ
จบจบกับมันไปเหี้ยกูไม่อยากนึกถึงมัน
เราจำดาบไม่ได้เหรอพี่
ไอ้เหี้ยด่าพี่อะไรนะพายอดวิวกูดีมากเลยสัสแต่กูไม่อยากจะพูดถึงมึงเลยไอ้เหี้ย
<chuckles>
พูดแล้วกู
ทุกคนพูดไปทางเสียงเดียวกันแบบดาบเหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าเหี้ยแม่ง คนดูกับคนดูคนเล่นกำหมัดกูกำหมัดแม่งไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ
ไอ้ดาบเหี้ย
มึงเชื่อพี่เว้ยปีหน้ามันต้องออกแดงแน่ๆแม่งออกแน่ๆเบดมาร์กมึงเชื่อพี่เว้ยเบดมาร์กไม่ก็โนว่า
ผมไม่สนใจเบดมาร์ผมสนใจน้องเขามากกว่า
ถ้าเอ้ยถ้าเบดมาร์กก็มีสิทธิ์เป็นแทนคู่โนว่าไงแล้วก็เก็บปีต่อไปเป็นรอยัลกับโซโกฮะ
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
อ่ะก็ได้ไหมเออเนี่ยสิ่งนี้ได้
ก็ได้
มันคงไม่มาฉีกเป็นโกหรอกไอ้เหี้ยไหนๆมันต้องครบทีมอ่ะ
ปัญหาของโกคือเทคจีเบรกแม่งเปิด5คอได้อะ คือเราตีกับโกกูตีไม่ตายแน่
ใช่ไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นพี่ว่าโดโกมันยังไม่มาเร็วๆนี้อะไรที่จริงอีกสักพักที่ใหญ่เลยอะ ใหญ่แบบใหญ่มากอะ
ๆอืม
ไอ้เหี้ยสักพักเราพูดไปพูดมาแม่งโกออกจริงอะโอ้โห
อ่ะไปเล่นเบเบดีอ่ะ
นี่กูเลิกเล่นดีกว่าไอ้การเกมที่อะไรการเกมที่อะไรวะ
เล่นเบเบดีอ่ะ
เปิดห้าเราเอาพีจีลงมาคอยสัตว์หนังหมา
เออ พอถึง พอเปิด5เสร็จปุ๊บโอ้ยมือไม่มีทำไงดีนะเมื่อกี้มือหมดโอ้ย เวน
อะไรนะไอของแด็กสไตเดอร์บ้างของลูอาร์อะร่างใหญ่สุดอะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แบ็กสไตเดอร์
เด็กไซเดอร์บอกไงนะให้คอพีจีจากมือใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่คอจะกอง
ไอ้เหี้ยนี่ไง ใช่เหี้ยแม่งโดดจากกองไอ้เหี้ยอย่างทุเรศเลย
โอ้ยการ์ดที่แบบถือว่าห้ามการ์ดเกรดหนึ่งขึ้นจากมือห้ามปาพิทักษ์หมาเลย โดยเฉพาะไอตัวที่มึงออกอาทิตย์ที่แล้วอ่ะไอเมลฟาตอมอ่ะ
คือถ้ามึงออกโกมาแล้วช่วงเร็วๆนี้แล้วกูจะแบบรู้สึกแบบทำอะไรบูชิ มึงทำอะไรลงไป
มูชิใครสั่งใครสอนมึงเนี่ยเมาอะไร
มึงทำอะไรลงไป
แกเมาอะไรบูชิ
ไอ้ดอกอะไรวะไอ้ดอกช่วงที่ว่าเอามากันสไลด์การ์ดอะไอ้ดอกนั้นก็ทีหนึ่งแล้ว
อ่าใช่
กูก็นั่งมอง
แต่มันขอจากการเดียนอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนอะไรนะเขาเอาไปท่ากันท่านะเด็กไหนวะที่เอาไปกันท่าพีจีอ่ะ
ผมเหมือนเคยเห็นอยู่ว่ามีคนเอาไปใส่กับออเดียมมั้ง
ออเดียมเหรอ
ประเด็นคือไอ้ตัวนั้นอ่ะห้ามลากอ่ะที่ลากมาแล้วเทคออโต้จะหายอ่ะ
เออ
มันบังคับขออยู่เรียแถวหน้า
ใช่ไง
ซึ่ง แม่งแบบ เทคแม่งต้องอยู่ในบอร์ดด้วยถึงจะลากมาแล้วไม่มีเทคอ่ะ ซึ่งมันมาจากกองมันไม่นับไง
ก็ตอนแรกไม่ที่ยกกรณีไปถึงตอนแรกอะไอ้ที่เอาออกมากันอะ
ไอออเดอร์โบดใช่ไหม
เอามากันละ เออออกมากันไม่ใช่ออเดอร์โบดด้วยเหี้ยเอเวอริติงลากทั้งหลายไอ้สัตว์
อ่า อ่าสามสี
เออตอนแรกก็ออกประกันอย่างนี้เอ้ยเหี้ยตอนแรกก็เอามาลากกานี่ก็โอ้โหกูไม่กลัวมึงหรอกนี่กูลากพีจีประกาศจากหมด
โอ้แบ็กไมล์กูหมา แบ็กไมล์กูหมาเลย
แบ็ค แบ็คไมล์มึงหมาใช่ป่ะคือกูนั่งเงิบเลยเหี้ยกูแบบเชื่อด้วยสภาพเด็กกูก็ไม่ได้5
ใช่
PG นะแต่เด็กกูนั่ง control มือเขาจนมือเขาแตกอะกูก็แบบเหี้ยชนะแล้วเหี้ยไม่งคอ PG ลงบอร์ดแล้วไม่งแปะออเดอร์ควยแบบประเภทนั้นอะไอ้เหี้ย เหี้ยไม่ได้
คอไปจีลงบอร์ด แล้วก็แปะออเดอร์เสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำก็คือ pattern ครับตีครับ PG จากบอร์ดครับไปประกาศครับทิ้งมือหนึ่งฮะ อะไรมาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยพอหลังจากนั้นมาปุ๊บประกาศเอาลากบอร์ดเอาจากบอร์ดมากาดเอาเทคไม่เกิดนะ
มาไม่ได้ช่วยเลยอะสองมันเป็น2R แล้วมีเทคเดียวแล้วแม่งไม่น่าใส่ขนาดนั้นอะ
เออกูแต่พี่ใส่นะ
มันผมตอนนี้ผมไม่มีที่ใส่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่
แต่ว่ากลับกันก็คือไม่มีคนใช้เลยเหมือนกัน
ก็มันเป็นกรณีที่แบบออกประกันไม่เองที่นะลากบอร์ดนะไอ้สัตว์ ไอเนี่ยกรณี
เฮ้ยเราลากได้เปล่า
ตอนนี้ก็กรณีเดียวกันเลยไอ้เชี่ย ออก RPG นักหนา RPG โค RPG โคจากมือเอสแม่งโดดจากกองอีกแล้วไอ้เวน
แม่งเอ้ย
แต่พี่ว่าเนี่ยพี่ว่ากุ้งกิ้ง
เอาเนี่ยออกอะไรแก
แต่พี่ว่ากุ้งกิ้งยังไม่มา
อย่ามา
มัน
อะไรก็ได้อย่า
เหลืองต้องเอาไมค์ก่อนมันต้องค่าตัวทำเวฟก่อน
แล้วฟูไลมามันก็จะมาแล้วก็ท่าบันเทิงมา
อย่างน้อย อย่างน้อยเอาไม้อะ
เทคฟูไลมานค่ำหนึ่งกับกองคอเกตสองเทค ฟูไลมานคออีดาบทวินฟอร์ทวินฟอร์ฟูไลมานวัด คอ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 เกตสอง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 
ไอ้เหี้ยอย่างน้อยเอาไม้อะมันยังแบบเออมันยังโดดจากกองทีเดียวไงไอ้เหี้ยมันไม่ได้จันไรเปิดห้าโดดไอ้สัส
เดี๋ยวนะ อ่า อันใหม่ ตอนนี้ที่ผมคิดออกก็คือเอาทวินฟอร์ไอ้ ไวลาตีไปก่อนหนึ่งตัวเอาทวินฟอร์สตีไปคอฟูไลมานฟูไลมานคอทวินฟอร์ส ทวินฟอร์สฟูไลมานค่อยครบ18ประมาณ8รอบอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็แวนตี เปิดสักกี่ใบก็ไม่รู้เปิดเกรดสองลงหนึ่งตัวแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง
มันต้อง nerf เว้ยมันต้องน่าจะเหลือสี่ wave แหละแต่เป็น wave แรงไอ้เหี้ยมาภาคนี้ทั้งทีอ่ะมึงคงไม่เอา wave แบบนั้นหรอกไอ้สัตว์ทุเรศไป
พี่ เราลืมชิโรนุยกันแล้วเหรอพี่เก้า wave นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยก็เก้า wave ที่เก้า wave จากเลียกูไอ้สัตว์ถ้ากูไม่มีเลียมึงก็ทำไม่ได้
แต่เขาชุบจากหลุมนะ
ก็เอาก็เราก็ให้มากสุดกี่ wave อ่ะอ้าวฝั่งมันนะอ่ะกูว่าปาปาไปว่าห้า wave อ่ะฝั่งกูก็หกอ่ะเอาถ้ากูไม่มีบอร์ดอ่ะ
เชือดบอร์ดตัวเอง
เออไอ้เหี้ยแล้วมึงอย่าลืมนะเว้ยไอ้เด็กที่ทำให้เชียร์นุยแอบหน้าแอบแบบเช็ดเหงื่อได้อะเด็กอะไรวะมันลืมชื่อ เด็ก ไอ้ เด็กน้องเงือกอะเด็กของชมพูอะที่เป็นน้องปีกอะ ที่การเวฟสี่ขึ้นอะ
อ๋ออ่าต้องทิ้งมือ
ไอ้เหี้ย เชียร์นุยแอบเช็ดเหงื่ออยู่นะมึง มือมึงเยอะยังไงมึงก็ต้องมาเสิร์ฟในการทิ้งเรื่อยๆแบบเหี้ยไอ้ฉันเหนื่อยเหี้ยเชียร์อีกแล้วเหรอ
อืม
อืมยังไงแม่งถ้าแม่งออกออไมล์มาแม่งก็คง nerf แหละไอ้เหี้ยมันก็คงไม่น่า7-8 wave หรอกไอ้สัส
ก็คงออกมาแค่ฟูไลมาน ให้ดาวก็คงเล่นเบฟ
อ่ะ อ่ะกูให้มากสุด
เล่นเบฟไปเลย
ก็6
ก็คงจะเป็น คว่ำหนึ่งคอเบฟหนึ่งตัวจาก กองอะไรเงี้ย
เออมองประมาณแค่นั้นแหละมันก็คงไม่เหี้ยห่าอะไรเยอะขนาดนั้นหรอกมากสุดก็น่าว่าถ้ามากสุดคง6อะ
อืม
ไม่น่าเยอะมากกว่านี้แล้วล่ะ